สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซียนน้อยพารวยหรือคนนำโชค Channel คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ สัญญากันไว้แล้วเนาะค่ะว่า จะมาเว้าเรื่องน้องฝันแม่น ฝันเป็นออกค่ะ ค่ะคันน้องคนนี้เนาะค่ะโดนๆเพิ่นค่อยสิฝันเทื่อหนึ่งส่วนมากโดยมากเพิ่นก็บ่ค่อยฝันเนาะค่ะคันฝันนี่เป็นเรื่องโลดเนาะค่ะ คืออัดโลดเนาะค่ะคันได้ฝันอัดแน่นๆเลยเนาะค่ะงวดว่างหันแฮงตะจังค่ะ ออกฮอด3ตัวตรงค่ะ ออก3ตัวคักๆคันได้ฝัน ฝันนี่บ่เป็นตาออกเถอะเด้ค่ะภาษาว่าฝันว่าได้ขี่รถซื่อๆรถคันนั้นก็ป้ายทะเบียนเนาะค่ะ ออกเต็มๆค่ะพี่น้องค่ะป๊าดจังคนอีหยังคือเกิดมาคือฝันได้ฝันดีแต่ฝันแม่น ขอแต่ว่าได้ฝันค่ะ ปีหนึ่งก็สิฝันบ่กี่ครั้งเด้ค่ะ ก็คือตะกี้ตะกอนเนาะแอดก็ตามเพิ่นอยู่เดะค่ะคันได้ฝันนี่เป๊ะงวดหนึ่งเพิ่นฝันว่าจักฝันหยังดอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเนาะเพิ่นว่าซื้อในเด้อ70 07ว่าซั่นก็ออกเต็มๆใหม่คือใหม่เนาะค่ะ อันกับแต่ปีแล้วพู้นล่ะแต่ปีที่แล้วพู้นงวด90ก็คือกันจักเพิ่นฝันหยังดอกหันตีเป็น90หันออกโลดเลขก็ได้เนาะค่ะจั่งซี้ล่ะคันคนฝันแม่นน่ะฝันเป็นเลขคันได้ฝันนี่ก็คือ เป็นโลด เป็นเลขโลดคันจั่งเท่าทั้งอันหมู่เราเจ้าข้อยนี่ฝันจั่งใดก็ตีบ่เป็นเลขฝันเป็นโตปานใดก็บ่ออกค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เพิ่นเป็นคนอิหยังของเพิ่นบุหรือมันชื่อพญานาคบ่คือจั่งฝันแม่นฝันคักแท้ภาษางวดว่างหันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่า เพิ่นโทรมาบอกหั้นล่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถแม่เพิ่นก็คือเลขรถแม่เพิ่นนี่ออก063เนาะค่ะเลขทั้งหมดมันก็มีอยู่4ตัวก็คือ4360นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ ออกโต๊ดค่ะบ่ได้ออกตรงดอกออกโต๊ดแต่ว่าออก3ตัวค่ะว่างหันปานนั้นแอดยังบ่ได้สนใจเดะบ่ได้เอานำเพิ่นดอก ชุด3ตัวก็คือเลขมันมาบ่คือหมู่โพด มันเป็นแปลกๆเนาะค่ะ 63ผู้ใดสิไปมักเนาะเลข63บัดนี้ออกยากก็ออกยาก จั่งใดจั่ง พอเลขออกมาเจินว่าได้ฮ้องนำเนาะ โอ้ยมัน บ่เป็นตาเชื่อก็เชื่อเด้อค่ะ น้องคนนี้ บัดนี้งวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแล้วเดะค่ะ นี่ล่ะแอดก็เลยได้ เสียมาฝากมาต้อนพ่อแม่ FC แหน่ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งแหน่เด้อค่ะเลขของเพิ่นก็ได้ ค่ะก่อนสิเข้าไปใน ฟังตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ค่ะฝันก็ฝันง่ายง่ายว่าซั่นเพิ่นว่างวดนี้ มันสิแม่นบ่น้อบัดนี้คือเลขตัวเก่าแท้ว่าซั่น เลขน้องเพิ่นค่ะคันแม่นออกงวดบางแล้วนี่โอ้ยแอดได้หลายแท้ดิ จั่งใดเพิ่นว่างวดนี้ว่าซั่น เพิ่นก็โทรมาบอกคือเก่าหั่นล่ะค่ะ เพิ่นมักบ่แม่นว่าเพิ่นอันนี้ดอกเพิ่นว่าเพิ่นมักสองตัวนี้ล่ะว่าซั่น มาเบิ่งกันโลดค่ะ นี่ค่ะ เลขน้องเพิ่นมัก60 61ว่าซั่น เพิ่นมักเท่านี้ล่ะ อันความฝันของเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปล้าง ของบ่ดีนั่นล่ะอยู่เรือนหลังนี้เนาะค่ะ คันสิเว้ามันก็มันบ่ม่วนโพดแอดบ่บอกดอกว่าไปล้างหยัง ล้างแนวบ่ดีหั่นล่ะ อยู่เรือนหลังนี้ล่ะ ล้างจั่งใดก็ออกบ่เบิดว่าซั่นแต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นมันสิออกจั่งซี้แหมค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นสิเป็นเลขตัวนี้ล่ะ แต่เก่านี่คันได้ ฝันแบบนี้มันซ้ำพ้อไว้แล้วตัวเลขก็ได้เนาะ ล้างจั่งใดก็ออกบ่หมดเหม็นไปทั่วบ้านเลยว่าซั่นเพิ่นว่า บ้านเลขที่61อันนี้เพิ่นก็เลยกันไว้ว่า60กันไว้นำแน่ว่าซั่นเพิ่นมัก น้องชายฝันแม่น ค่ะนี่ล่ะแนวทางของเพิ่นก็ได้ คันเป็นคือจั่งซุงวดก็ซ้ำว่า เป๊ะโลดแล้วล่ะเนาะค่ะ งวดนี้มันสิเป็นจั่งใดก็ให้ลอง FC ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ทางช่องก็ นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ นี่ล่ะ ให้ FC ลองไปหยิบจับลอตเตอรี่ลองเบิ่ง หาเทื่อได้โชคได้ลาภนำเพิ่น มี 60 61 มีแค่นี้ล่ะ เลขเพิ่นก็ได้ งวดก่อนก็มีสองตัวเท่านั้น มีเลขอยู่สี่ตัว มัน 4360 เนาะค่ะ งวดที่แล้ว หั่นละ เฮาก็ตัดเอา ได้ฮอดสามตัว งวดว่างหันมันเข้ามาเนาะ งวดนี้ก็สิได้จั่งซี้ ตัวนี้ล่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันนี่ เพิ่นบ่เคยได้หลายตัวดอก ตัวหนึ่งกับสองตัวเท่านั้น ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คันมักก็จัด คันขัดก็ผ่าน ตามกระแส เอา เลขเพิ่นบ่อยู่ในกระแสดอก สิออกไปแปลกๆ ก็สิเหลืออยู่ดอก ลอตเตอรี่ก็ได้ คือสิยังอยู่ดอกตี้เนาะ 61 60 นี่ คันแม่นออกงวดว่างหันนี่ โอ้ย จะแม่นคักซะเด้อ 6006 นี่ ถ้าฟังเบิ่งงวดนี้มันสิออกบ่ คันแอดได้ยินแล้ว ย้านแต่มันแปลนน่ะ ดังมาจากไสก็ได้เนาะ ก็ลองเบิ่งค่ะ บัดนี้ก็ยังมีเลขอีกอยู่เดิค่ะ ชุดหนึ่งอีกอยู่ เลขสื่อพญานาคก็มีอีกเดิ ผู้นี้ก็ว่าคักแน่อยู่เดิ น้องแซมเพิ่นนี่ คันตะเก่านี่ได้ฝัก คันได้ฝันนี่ก็คัก เลขสื่อพญานาคเพิ่น ปีนั้นออกสามตัว ตั้งว่าหลายครั้ง ปีกายนี่ ปีนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าฟังไป ถ้าฟังมึงอีกก่อน ปลายๆ พุ้นละ ปลายๆ เลาะเลขสิออกพุ้นละ แอดค่อยสิมาเว้าสู่ฟัง ให้เพิ่นแน่ใจก่อน ให้เพิ่นฟันมาก่อนค่อยเว้ากันเนาะค่ะ ค่อยฟัง คันตอนนี้เดี๋ยวมันคัดบ่ทันได้ได้ ให้เพิ่นเอาแขนๆ จังๆ ซะก่อน ให้พญานาคมาสื่อเพิ่นอีกซะก่อน เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นคร่าวๆ มาให้อยู่ดอก ตัวมักตัวชอบเพิ่นก็ได้เนาะ ค่ะ จั่งใดเฮาก็เอาเลขของอันน้องฝันแม่นไปลองเบิ่งซะก่อน มันสิตรงกันบ่กับเลขสื่อพญานาคค่ะ คันตรงกันนี่ เว้ย ตูดตักโลดค่ะ ตูดตักอัดแน่นๆ เลย นี่ น้องชายฝันแม่นนี่ก็คักคือกันล่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ <coughs> เอา คันแคปหน้าจอแล้วแอดก็สิได้เอาลงไว้เด้บาดนี้ เอา สำหรับคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเท่านี้ล่ะ มาเว้าให้สู่กันฟังเนาะ <coughs> มาฝากมาต้อนเอฟซี ก็มีแต่อันเด็ดๆ เด้อค่ะ มันสิไปออกของไผแอดก็บ่ฮู้เด้อ ออกบ่ออกก็ได้ แต่ว่าแอดก็นำเสนอเป็นแนวทางซื่อๆ เนาะ ผิดถูกก็บ่ว่ากันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผิดถูกไม่ว่ากัน ถ้าหลุดก็เอางวดใหม่ ก็เท่านั้นล่ะเนาะ คันบ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่คือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ ลองไปพิจารณากันเบิ่ง สำหรับแอด ถ้าแอดให้ชอบเนาะ แอดก็จะชอบตัวเก่านี่ล่ะ ออก 60 คือเก่าเนาะ 6006 เป็นเลขงาม เดี๋ยวแอดสิตามอยู่ดอกงวดนี้ ตามตัวเก่าของงวดที่แล้วค่ะ <coughs> เอา สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบเท่านี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ